เมตตาพระอาจารย์ บุญทวีสิตจิตโต พระครูมงคลญาณโสพล เจ้าอาวาส วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย วันนี้ท่านเมตตาพวกเรามาก นะครับ บินมาจากหนองคาย มาเป็นอุปัชฌายะให้ด้วย แล้วก็พวกเราได้รู้จักท่านนะครับเดี๋ยวเราจะไป เป็นนิสิตอาศัยอยู่กับท่านไปเรียนรู้ข้อวัดปฏิปทาสายพระป่า ที่วัดหินหมากเป้งขอเมตตาพระอาจารย์ กล่าวธรรมะเล็กๆน้อยๆข้อคิดสะกิดใจให้กับ พวกเราชาวธรรมสถานกราบนิมนต์ครับ
ยังบอกว่ามาโชว์ตัวเฉยๆนั่นนี่นะ มาโชว์ตัวทำความรู้สึกรู้จักกันเฉยๆคุยอะไร ไปถึงวัดก่อนจะจัดการเองหรอก ดูหน้าเนี่ยนะดูหน้าอาจารย์เลยนะ ถอดใจตอนนี้ก็ยังพอทันนะ จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกพวกเรา เมื่อเช้าก็ได้คุยกับพี่โบ๊ทอยู่ ว่าการ เป็นนักบวชเนี่ยมันง่ายง่ายนะพวกเรานะ มันง่าย ถ้าพวกเราตั้งใจว่าที่จะบวช พวกเราก็เริ่มตั้งแต่ เคลียร์ปัญหาเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้แหละ พวกเราก็น่าจะหยุดทุกอย่างเราเคลียร์แล้วก็ไม่กี่วันด้วยมีกำหนดด้วย นะ ถ้าพวกเราทำภายใน55วันนี่นะถ้าพวกเราทำ แนวทางการปฏิบัติ ของพระพุทธเจ้าจริงนะพวกเราอาจจะไม่ได้สึกสักองค์เลยนะพวกเรารู้ไหม บอกอย่างเงี้ยเนี่ยจะถอดใจถอดใจก็ถอดเลยนะ จริงๆอาจารย์ปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัตินานนะ2 วันเองนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่ต้องคิดไง พอบวชแล้วเราจะต้องคิดอะไร บิณฑบาตได้คิดไหมพวกเรา บิณฑบาตสวดมนต์พวกเราสวดมนต์ไม่ได้ก็ดูหนังสือหนังสือก็ไม่ได้คิด นะบิณฑบาตปัดกวาดเช็ดถูสิ่งใดที่พวกเราไม่เคยทำพวกเราจะเคยได้ทำ ถ้าไปอยู่วัดอาจารย์เนี่ยนะ คุณจะเป็นอายุมากเท่าไหร่คุณต้องไปส่งน้ำให้อาจารย์นะ ไปส่งน้ำไปดูแลครูบาอาจารย์ปัดกวาดเช็ดถูไม่มีอะไรที่ต้องคิดอะไรสักอย่างเลยนะเรามันเป็นชีวิตที่ เรียบง่าย แล้วก็ มีแต่กุศลอย่างเดียวนะถ้าพวกเรารู้นะ นะไม่มีอะไรต้องคิดเลยเพราะว่าไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพอะไรไง ความเป็นอยู่ของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เห็นไหม เนี่ยแต่ถ้าพวกเราบวชเพื่อเป็นพระราชกุศลเนี่ย อันนี้บวชเพื่อเรานั่นแหละ เหมือนพ่อแม่ ที่ลูกดีๆนะพวกเรามีความสุขไหมเอา ลูกดีประพฤติปฏิบัติตัวดีนะพ่อก็มีความสุขไม่จำเป็นต้องไปมาดูแลอุปถัมภ์รับใช้หรอกเพียงแค่ขอให้ลูกเป็นคนดีแค่นั้นพ่อแม่ก็มีความสุขเหมือนกันนะถ้าพวกเราบวชเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตาม สมณะสารูป คือเรื่องของการปฏิบัติของนักบวชไง บุญกุศลมันเกิดขึ้นเอง นะ เราจะ อุทิศให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีหรือสมเด็จพระนางเจ้าก็ดีเนี่ยนะ พระองค์มีบุญบารมีมากกว่าพวกเรา นะ พระองค์มีบุญมากกว่ามากจริงๆ แต่ที่เราทำเพื่อสนอง นะแสดงความกตัญญูกตเวทีมันเป็นเครื่องหมายของคนดีด้วย นะฉะนั้นนะพวกเราก็เตรียมตัวเลยว่า เราจะไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปสนใจใส่ใจอะไรเลยว่างั้นเถอะถ้าเราไปคิดเรื่องโยมเนี่ยนะคิดเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันจะอายนะ อันนี้เป็นเรื่องของอาจารย์เองนะ อาจารย์โกรธอาจารย์รู้สึกอายเลยนะ เฮ้ยพระโกรธว่าอย่างนี้นะ พระโกรธพระอยากได้อะไรสิ่งนั้นสิ่งนี้หนูรู้สึกอาย ทำไมถึงอายอ๋อเพราะมันไม่ใช่วิสัยของเราอาจารย์คิดอย่างนั้นนะพวกเรานะ มันจะไม่ใช่วิสัยของพวกเรา วิสัยของพวกเราเนี่ยคือ รักษาตัวเองแค่นั้นเองรักษาไม่ให้จิตเป็นอกุศล ไม่ให้ความโลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นในจิตเราอย่างเงี้ย ทุกอย่างเป็นของง่ายไปหมด นะเอาละเราพูดตอนนี้เราไปถึงวัดมันจะมีอะไรพูด เราแค่นี้เนาะ